ทำ quest เสร็จทั้งหมดอะ ให้มาครบพัน ยู ซี ที่เราได้ไปอะ
อยู่แบบคนจนๆแบบผมนี่ก็ สบายใจแล้ว
แหมจนจนนำพี่ไปแล้วพี่นี่เพิ่งจะสิบห้าเอง
เออผมเติมก่อนไม่เจอขอปืนด้วยโอ้โหได้แต่ปืนจริง
ไม่อันนี้เติมแพ็คเล็กไง
ขอปืนไม่ใช่
ๆจริง
พยายามได้
ตรงไหนวะพี่แจม
ที่นี่
เอาไม่ไม่ mark ด้วยไม่ mark ด้วยหายไป
ก็มันนิ่มๆอยู่แล้วโอ้โหไปลงน้ำ
เออ เจอไหลเข้าไป
อ๋อบนเขา
ตามมา
บนเขามีสโมก
ตามมาตาม
เขา เขาเดียวกันนะพี่นะ
เอาตก
ใช่เขาเดียวกันนี่แหละ
เขาเดียวกันพี่เลย
ตกแค่ตกตก
ตัวใกล้เลือดสาดตัวใกล้เลือดสาด
ตาม
โดนใน
ตัวใกล้เลือดสาด
มาตามมาเร็วตาม
มิดยิงด้วย
เต็มเลย
มาเร็ว
น็อกหนึ่งตรงสโมกอ่ะ
ลองเอา
น็อกสอง
น็อกสอง
เทรดขวาสุดเทรดขวาสุด
ผมเนเข้าไปนะ
หลังหินเนี่ยหลังหินน็อก
เนเข้าไปนะ เนเข้าไปนะ สองลูก
สโมคคานลงข้างล่างสโมคคานลงข้างล่างเพื่อนมันอยู่ข้างล่าง เต็ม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 
เขาบอกว่าเนสองลูกนะ
เฮ้ยพี่
ยุงเอ้ยเสียงเดินเสียงเดิน
เราไม่ฟัง
ใครยิงกู้
เออมีเสียงเก็บเสียงสไน เอเดี๋ยว
Watch out!
เอดับด้วย
ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ ก้อนนี้
นี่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 ข้างหน้าข้างหน้าต้นไม้นี่ต้นไม้นี่
マークに向かって。
วิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้วแจมบ้านนี้
マークに向かって。
โอเคโอเคพี่อ้อมเล่น
ตัวดับทำไกลอยู่
เข้าบ้านละ
เข้าบ้าน
ผมเล่นบ้านเลยผมเล่นบ้านกับมันนะมีตัวเดียว
ตรง
マークに向かって。
เอดับน็อกเอดับน็อก
เอ
เฮ้ยยังไม่น็อกนี่หว่าอีกตัวนึงคนละตัว
เฮ้ยเอ็ม
หลังหินนะน็อกนะ
อยู่ไหนไว้สัตว์
แต่น่าจะชุบได้
ใช่ใช่
เอา
เอา
เอดับอยู่ไหนวะ เชออยู่ไหนอะ
ไม่เห็นนะพี่
แต่อยู่ใช่ไหม
ดีนะมีหมวกสำรอง
แต่อยู่แต่อยู่แต่อยู่ โอ้ยบนหัวเต็มเลย
เอดับหลังหินสูงเอดับหลังหินสูงพี่ ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
ขวามีนะ
มาพี่มา ผมปาระเบิดซ้าย
พี่ปาไฟใส่มันโดนไฟแล้วล่ะดูแล้ว
ถอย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 มันไม่ออก
ไปแล้วโห ไปแล้วโห
Watch out!
ลงมาก้อนมา
เป็นไงโหระเบิดสุดยอด
ถอย อุ้ยแม่ง เหี้ย
Watch out!
โดนหัวมันละ
โอ้ไม่
พี่แต้มต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ซ้าย
Watch out!
ไปไป เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอสเอ
ไอ้เหี้ยยิงตั้ง
ดับเบิลยู อาร์ เอ ดับเบิลยู อาร์
ยิงตั้งเยอะแม่งไม่ล้มไอ้ชิบหาย
ไม่ ไอสัตว์ยังไม่เกรงใจเกาะสามที่กูใส่เลย
โอ้ยอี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 เจ็บหลาย
อยากจะถามมันจริงๆเลยเชียร์อยู่ได้ยังไง
ห้อยพระอะไรก่อน